ทำไมอยู่ๆถึงมาเกมเซ็นเตอร์
เมื่อก่อนฉันมาเล่นบ่อยๆ คิดว่าถ้ามากับคุณผู้เฒ่าน่าจะสนุก ทำไมคะ ไม่ชอบเหรอ
เปล่าด้วยครับผมชอบนะ
อ่ะ
ถ้าเล่นแบบไม่คิดฟุ้งซ่านแล้ว คงไม่ต้องถูกตัวกัน
อ่ะ พวกเราไปเล่นอันนั้นกัน
เอาสิครับ
ฉันก็อยากมีช่วงเวลาสวีทแบบนั้นบ้าง <sighs> ไม่ใช่เอาแต่ก้มหน้าก้มตายิงอย่างเดียว เออ เออ เออคุณผู้เฒ่าคะ เราไปเล่นขี่มอเตอร์ไซค์กันไหม
อยากเล่นเหรอครับ
อืม
โยะ โอะ เยอะ
คุณผู้เฒ่าเมื่อกี้ คุณดึงคอเสื้อฉันเลยเหรอ
ไม่ใช่อะคือ เออ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ